โอ้หอยแครง สองร้อย ตัวบางแง่นะครับ แม่ค้าหอยนะครับ สองร้อยร้อยแปดสิบ ผักสวยๆผักสวยๆ มีมัดอยู่เลยครับ สิบบาทกินไป ยาสีฟันยันเรือโลกคือกันแผงผัก จะได้ยังมาแผงผักซอยหาได้ครับ
ได้นะคะ
ซอยห้านะครับ
ซอยห้าซอยห้า
ซอยห้า ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ
ไม่ที่พันเลย
<laughs> แม่ค้า
มีทุกอย่าง
แม่ แม่ค้าคือหน้าตาดีแต่นี่ไหม
อย่างหน้าตาดีค่ะ
หน้าตาดี
ผักก็สวยคนขายก็สวย
ผักก็สวยคนขายก็สวย ซอยห้านี่จะสวยนะครับ พี่น้อยจากมาตลาดพรเพชรเห็นว่าเขาซอยหาเด้อ
อ่า
<laughs> อ๋อซอยซีผมย่องไปเลยเด้อ ซอยซีเมื่อกี้นี่ไหม นี่คือซอยหาพูดนะครับง่าเด้อ แค่รถก็งามหัวเส้าไทยก็งามข้าวปุ้นก็งาม เห็ดก็งาม ผู้ขายก็งามบ่เนี่ย สวยๆเลย มาทุกมื้อเนาะครับ มาทุกวันเนาะ
ค่ะมาทุกวันค่ะขายทุกวันไม่มีวันหยุด
มาทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดนะครับ มาสามร้อยหกสิบห้าวันไม่มีวันหยุด
ไม่มีค่ะ
ดีไม่ดีสามร้อยหกสิบหกวัน <laughs> โอ้ผักแม่ค้างามหลีเด้อ ให้มาหาแม่ค้าเด้อ นี่นี่เริ่มจะสิบบาทเลยครับ สิบบาท ขายดีแม่ค้าเด้อ
ค่ะ
ขายดีนะครับ อืมเอาแม่ค้านี่แม่ค้าสวยๆ หน้าตาดีๆ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับแม่ค้าหอยครับ สองร้อยบาทหอยแครง หอยแครงร้อยแปดสิบหน่วยใหญ่เหลือแต่ขนาดเนาะ ตลาดมุกดาหารนะครับมีหอยแครงให้พี่น้องกิน อยู่ซอยห้านะครับ ผมมีเงินสแกนก็ได้ นี่ครับซอยหายง่ายเดี๋ยวพี่น้องเขามาเลยนี่หอยแครงนะครับ มีซูเมอร์ครับ โอเคขาด ไม่มีวันปิด อืมมาสามร้อยหกสิบห้ามือคือเพิ่นนั่นแหละ
จ้า
<laughs> แม่ค้าคนละไม่ว่ามาสามร้อยหกสิบหก นี่นะแม่ค้า มาสามร้อยหกสิบหก อืม <laughs> เอาได้ยินอยู่บ่ยังได้ยินอยู่บ่ <laughs>
รับใช้ไหนใส่ได้นะคะ
โอ้ตาช่างแบบในห้างเลยเนาะ บอกราคาบอกเงินออกมาเลยท่านสมัยตัวนี้ ชัดเจนนะครับเด้อพี่น้องที่ได้มาตรฐาน มาตรฐานนะครับตาสั่งมาตรฐานเอาอยากกินหอยแครงนะครับ ซอยห้านะครับซอยห้าขอบคุณหลายไหมครับ ขอบคุณหลายครับ ซอยห้า ซอยห้า หมดแล้วว่าทางพี่ ปลา มะขามหวาน ร้อยเดียว อืม แปดสิบบาทเนาะแม่ค้า แม่ค้าหรือผู้ซื้อนี่
เอาผู้ซื้อ
เอาผู้ซื้อป่ะครับ
จ้า
เอาผู้ซื้อขายเองซื้อเองตัวเนี่ย ผู้ ผู้ซื้อก็สวยๆ แม่ครับคุณแม่ป่ะ
จ้า
เอา คุณแม่ครับ ขออนุญาตถ่ายลูกสาวหน่อยเด้อ
จ้า
ถ่ายคุณแม่เป็นน้ำเพราะว่า แม่ก็สวยลูกสาวก็สวยเนี่ย เดี๋ยว มาซื้อผลไม้กับแม่ค้านะครับ อ้าวสวยๆ ผลไม้สวยๆแม่ค้าสวยๆผู้ซื้อก็สวยๆอืมลูกสาวสวยตัวสนุก ถ้าสร้างมาตรฐานเลยเนี่ย มาตรฐานก็ในห่าง บอกราคาบอกเงินไปเลย โอ้ท่านสมัยห้องแม่ค้า ปลอดภัยเลยกังวลเลยตาสร้างดีขอบคุณหลายแม่ค้า
อ่า
<laughs>
เนี่ยค่ะ
อืมคนซื่อๆสวยๆ เห็นเป็นอันแรกว่าดีครับ เห็นเป็นอันแรกเลยหาอยู่ป่า อันนี้เป็นป่าสดเนาะ มาน้ำกันบ่ครับบ่ น้ำกันบ่ โอ้ป่าสดแล้วป่านิ่นได้แล้ว แปดสิบบาทบ่ โอ้ปลานิ่นเก้าสิบห้า ปลานิ่นแม่น้ำโขงนะครับปลานิ่นตัวใหญ่ได้เนี่ย เลี้ยงในกระสังเนาะแม่น้ำโขง เอาซอยหาได้ครับ ซอยหาซอยหามาเลยจะกินปลานิ่น ปลาแม่น้ำโขงนะครับปลาเพาะ ปลาเพาะปลาโจก นานาปลาส้มศูนย์แปดเจ็ด เจ็ด เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ เอาผู้หลายตัวเถอะ สิบตัวเอาเบอร์นี่ เราอยากกินปลาด้วยครับเช่น ปลาโจกปลากาย ตัวใหญ่ๆอันนี้ปลาตาตำวะนี่ไหม อันนี้ปลา ปลาอิตุ ตัวใหญ่ๆเลยปลาอิตุ นะครับปลาย่อนเป็นสิ้น นี่ปลากดคั่งนะครับนี่ปลากดคั่งโอ้ตัวใหญ่ กิโลเท่าไรครับปลากดคั่งนี่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะครับปลากดคั่งตัวใหญ่กดคั่งแม่น้ำโขงเลยครับ ร้อยห้าสิบตลาดพรเพชร อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารสิมีอยู่ซอยหาเลยครับ เอาเป็นพวกปลานี่ปลาอิตุ บ้านเฮาเอิ้นปลาอีกำ แถวลาวเอิ้นปลาอีกำ แถวน้ำโขงบ่ได้เอิ้นปลาอิตุ อันนี้เอาไปเฮ็ด ปลาแดกตอนบ่ครับเรียกได้ที่แนวแล้วเนาะ โอ้ปลากายเป็นลาบนะครับเสียบเด้อปลาโจ๊ก เอาปลาน้ำโขงครับ เบอร์นี้นะครับเด้อพี่น้องอยากได้โซ่สอบถาม ศูนย์ แปด เจ็ด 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 หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ นานาปลาส้ม นี่บอกนานาปลาส้ม โอ้พี่พี่พี่โอ้ยพี่ นี่ป้ายบักไงใส่แว่นดำบ่เห็นหงหมดเลย เอาปลาน้ำโขงอยากกินนะครับ มาที่นี่ ซอยห้าเนาะ ซอยห้านะครับพี่มดอยู่นี่เด้อ สดสดทุกมื้อครับ ไม่มีวันปิดนะครับมาทุกมื้อ บ่มีวันปิดราชการเด้อ ขอบคุณหลายแม่ค้า อ่าแม่ค้าจะกินปลาน้ำโขงนะครับทั้งที่ละ สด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  สำคัญบ่มีเงิน สแกนก็ได้ บ่ได้ใส่เงินสดครับพี่น้องสแกนเอาเลย นี่แล้วปลากดข้างนี่ไม่ใหญ่แต่วันนี้เนาะ ปลาปลากดนะ ปลากดคังนะครับนี่เด้อปลาน้ำโขง ใหญ่ๆเลย โทรมาสืบถามแม่ค้าก็ได้หน้าหน้าปลาสมนะครับ นะครับหรือสิมาตลาดพรเพชรอยู่ซอยหานะครับทุกมื้อ ตอนบ่ายๆนะครับ ขอบคุณหลายครับแม่ค้าครับขอบคุณหลาย ผัก
เป็นห้าสิบบาท
มีทุกอย่างนะครับผักเริ่มจากสิบบาท ป้ายบักใหญ่เมืองเกิ่งสิบบาท ถูกของแม่ค้านี่
สวยนะคะ
กับเพราโหระพาสดสดสวยๆถูกถูก กะลำกะลมพี่มด อยากกินผักยังให้มาซ้อยหานะครับ เริ่มจากสิบบาท บางเที่ยพี่น้องบ่มีเงินก็มาได้ครับ มาสแกนเอา นี่คือความสะดวกของแม่ค้า ใจดีแม่ค้านี่
แมนค่ะค่ะ
สแกนก็ได้ใจดีเนาะครับแม่ค้านี่
จ้าเส้นก็ได้ค่ะขาประจำ
โอ้เส้นก็ได้
จ้า ขาประจำเส้นก็ได้ค่ะ
เอาไปกินก่อน
กินก่อนจ่ายที่หลัง
มีย่ามใดเนี่ยเอามาใจ
แมนค่ะ
อืม สำบายเลย
เฉพาะขาประจำเฉพาะขาประจำ
แม่ค้าที่ใจดี แม่ค้าใจดีเริ่มสิบบาทนะครับผม ถูกถูกอืม โอ้ยงามดีผักของแม่ค้าซอยหาได้ครับ จะเริ่มครับของมาซอยหา พี่น้องจากเส้นผักเด้อ <laughs> จากเส้นผักของมาซอยหา
ไม่อยากเส้นมาเส้นเลย
นี่ละ นี่แม่ค้านี่ นี่แม่ค้านี่เส้นได้นะครับนี่เด้อ เส้นได้ครับนี่ ยิ้มยิ้มอยู่นี่แม่ค้าเส้นได้ มีเงินอย่างมาจ่ายเนาะ
จ้า
อืมเอา
ส่วนมากลูกค้าแต่บ่มีเงินบ่เข้าตลาดดอก
<laughs> โอ้นะครับเอามาเลยนี่สแกนเอาก็ได้ ขอบคุณหลายแม่ค้า
จ้า
ขอบคุณหลายครับ
จ้าจ้าจ้า
ตุ๊กตาปลาน้ำโขงนะครับ ตุ๊กตาปลาน้ำโขง
ตะวันตอนคือกันละกับอันนั้นบ้าวข้าวกับ
อืม
โฆษณาให้ใช่ไหมคะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์หกสามค่ะ
หก อ้าว โอ้ โห
ศูนย์หกสามสามสองแปด
ใส่แว่นดำเนี่ยเบิ่งไปแนวหนึ่งได้บาท
บอกเลขเหรอคะ
โอ้ ศูนย์หกสามบ่
ได้
หกสี่หกเนี่ยบ่
ศูนย์หกสามข้างล่างก็ได้ค่ะนะถ่ายข้างล่างเห็นไหม
มาเบิ่งโฆษณาให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ศูนย์หกสาม สามสองแปด เก้าสี่เก้าสาม
โอเคค่ะ
ตุ๊กตาปลาน้ำโขง อยู่ซอยห้าของตลาดพรเพชร
ถูกต้องค่ะ
เออคันจะกินปลาน้ำโขงให้มานี่ บ่อึดบ่อยาก
บริตัวอย่าง
ปลากด ปลากดข้างบ่เนี่ย
ปลากดเหลืองค่ะ
โอ้ปลากดเหลืองปลาน้ำโขง
ปลากดข้างอยู่นี้ค่ะพี่
อืมครับอาจปลากดเหลือง กิโลเท่าไรปลากดเหลือง
สองร้อยค่ะ
สองร้อยสดสดด้วยเนี่ย สองร้อยเด้อ ปลากดเหลืองมางามแต่ละวะ นะครับ พัดลมนี่สั่งมาจากประเทศใดนี่
<laughs> สั่งใน ลาซาด้า
โอ้ลาซาด้าบ่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีหมด อยากได้หยังสั่งลาซาด้า
สั่งเลยค่ะ
ปลาย้อน สองร้อยห้าสิบบ่
โลสองโลร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ร้อยสี่สิบปลาย้อน
ไปยอหลังเขียวค่ะ
เอาไปปิ้งมันมัน
ได้ค่ะ
นี่ปลาน้ำโขงทั้งหมดอันนี้คือปลากดข้างในตัวแบบใหญ่นี่
ได้
ใหญ่ๆกิโลเท่าไหร่กดข้างเฮา
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบปลาตองไก่
ตองกายโลร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ อันนี้ปลาบึก
ปลาปึงปลาหูหมาค่ะ
ปลาปึ่ง
ปลาปึงปลาหูหมาปลาเทโพ
โอ้ปลาเทโพปลาปึ่งปลาเทโพปลาหูหมา
ได้
กิโลเท่าไหร่ครับ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยเป็นตาแซ่บ เอา ทั้งหมดนะครับปลานี่มีหมดที่นี่แหละปลาน้ำโขง นะครับตุ๊กตาปลาน้ำโขง เบอร์โทรเดี๋ยวจะลงให้ใต้คลิปนะครับเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อืม เอาแม่ค้าเว่าอีกกันนะเบอร์โทร
ศูนย์หกสามสามสองแปดเก้าสี่เก้าสามค่ะ
อืมพอเป็นอย่างดอกจากจากไทยเอานาแม่ค้าที่สิ <laughs> เอาเดี๋ยวจะลงใต้คลิปไป
สวยไหมคะรูปแม่ค้าน่ะ
สวยครับสวย เออ สวยเลย เดี๋ยวจะลงใต้คลิปให้นำได้
ค่ะ
อืมปลาน้ำโขงมันจะกินตลาด นี่คือตลาดพรเพชร อำเภอเมืองมุกดาหาร นะครับ อันนี้เรียกว่าสร้อยหานะครับเดี๋ยวเด้อ ผมยางมาสิสุดสร้อยแล้วล่ะ
ปลากดค่ะพี่โล
ซอยห้าซอยห้า ขอบคุณหลายๆเด้อ แม่ค้าตุ๊กตา ขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเอาทายเบิ่งอีกก็ได้
โอ้โตโตอ้วนงามอยู่ค่ะไอ้
สวยๆสวยๆปรากฏบ่ครับบ่ โอ้นี่เป็นเป็นอันนี้เป็นสดบ่นี่ โอ้นี่เป็นสดเนาะ
จ้าอันนี้ปลานิลน้ำโขงค่ะ
ปลานิลน้ำโขง ทุกตามันเหมือนกันบ่ครับ
อ๋ออันนี้หนูตุ๊กติ๊กค่ะ
โอ้ตุ๊กติ๊ก
ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กตาพี่น้องกันค่ะ
โอ้ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กตาพี่น้องกัน
ใช่ค่ะ จ้า
ซื้อคือกัน
ใช่ค่ะ
สระอากับสระอี <laughs> อันนี้ตุ๊กติ๊ก
ใช่ค่ะ
อันนั้นตุ๊กตา
จ้า
ตุ๊กติ๊กตุ๊กตา สวยทั้งพี่ทั้งน้อง
ขอบคุณค่ะ
อืมตลาดพรเพชร
ค่ะ
พี่น้องอยากเจอตุ๊กติ๊กตุ๊กตาให้มาซอยห้า
มาได้เลยค่ะ
ซอยห้าตลาดพรเพชร อืมเป็นตลาดใหญ่ในตลาดพรเพชรผมมาที่แรกครับ มีหลายซอย เข้าแต่ละซอย
ซอยค่ะมีหนึ่ง
เข้าหลายซอยกลัวสีสุดซอยนี่โอ้ยบ่เป็นธรรมดาครับเง่า นะครับแต่ว่าซอยห้านี่มีพิเศษคือปลาน้ำโขงนะครับเด้อ
ใช่
ปลานี่กับปลานิ่นน้ำโขง
ปลานิลน้ำโขงเหมือนกัน
อันนี้ปลาแดดเดียวปลาหยังครับปลา
ปลาแดดเดียวปลานิลแดดเดียวค่ะ
ปลานินแดดเดียวบ่มีก้างเลย
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย
จ้า
นะครับพันจะกินปลานิ่นแดดเดียวแบบยังซี่ นี่เป็นริ้วเป็นริ้วบ่มีก้างเลยครับ
มีส่งด้วยนะคะ
โอ้มีส่งด้วยส่งออนไลน์บ่ครับ
ค่ะส่งไปหมดเลยค่ะ
เออของของน้องตุ๊กติ๊กนี่เบอร์ไหน
ข้างบนเลยค่ะศูนย์เก้าสี่
โอ้นี่นี่นี่ เอาตุ๊กติ๊กปลานิน
จ้า
ศูนย์เก้าสี่ สองเก้าสาม หกสี่หกห้า อืมโทรมาเบอร์นี้
เบอร์นี้เลยค่ะ
ส่งให้ถึงบ้าน
ส่งให้ถึงบ้านหน้าบ้านเลยค่ะ
เดี๋ยวสิ หน้าบ้านเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมาตลาด
ไม่ต้องมาค่ะสั่งได้เลยค่ะ
รอรับที่หัวกระไดบ้าน ได้กิน
ได้กินเลย
น้องตุ๊กติ๊ก
จ้า
ส่งให้
สั่งให้เลย
โทรมาเลยเบอร์นี้แหละ มางามแต่ละปลานี่
ค่ะ
ทำไมงามจัง
เลยนะคะ
อืม
มาได้เลย
โอ้มาได้เลย
ฮัลโหล
กำลังรับโทรศัพท์ขอบคุณหลายน้องตุ๊กติ๊ก
โอ้ ยปลาบักหลาย
กำลังรับโทรศัพท์ด้วยครับเอาอยากกินปลาน้ำโขงมานี่ละ
ปลาเหลือหลาย
ชึบ ซอยห้าผักซอยห้าถูกถูกสิบบาท
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างนะครับ ผักอยู่ที่ซอยห้าจะถูก
ค่ะ
ซอยห้าจะถูกนี่คือตาชั่งมาตรฐาน
จ้า
แบบอยู่ในห้าง ชั่งกิโลราคาบอกเลย
ค่ะผักมาแต่สวนค่ะ
ทันสมัยเนาะ
จ้า
ผักมาจากสวนปลอดสารพิษสดสดนะครับเด้อ
ค่ะ
สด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 
สวยๆจ้า
สวยสวยๆเลยครับ ผักสวยสวยสดสด สวยสวยสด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 เง่าเลยของแม่ค้า มีหมดนะครับนี่เด้อพ
พวกี่บักพริกบักเขือก็มีเด้อค่ะ
น้องจะ อืมพริกบักเขือก็มีเนาะ พริกบักเขือก็มีเด้อสวยๆตลาดพ่วงเพชรนะครับ อำเภอเมืองมุกดาหารมุกดาหาร เอามาหาแม่ค้า แม่ค้าสวยๆ ผักสวยๆแม่ค้าก็สวยด้วยนะ
ค่ะ
แม่ค้าก็สวย <laughs> อืมสวยๆสวยๆ ตลาดพวงเพชร ขอบคุณหลายไหมครับ
ค่ะ
ขอบคุณหลายครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
โอ้หมดโอ้เป็นอาหารสำเร็จอาหารสด แซ่ตู้ได้ทั้งพี่ ซอยห้าซอยห้า ซอยห้านะครับ โลละร้อยยี่สิบเก้าบาทแถมฟรี เอา แถมฟรีตะเกียบ <laughs> แถมฟรีตะเกียบก็น้ำจิ้มนะครับเด้อน้ำซุปน้ำซุป เอามาเลยตลาดพวงเพชรซอยห้าครับ เอาไม่เมื่อยก็ไม่กินน้ำทั้งพี่เด้อเนี่ย เย็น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  สุดซอยห้าเลยมีน้ำให้กิน แซ่บๆนะครับนี่ ซ่าเขียวซ่ามะนาวซ่าหยังก็ได้ นี่คนขายสวยๆนะครับ คนขายสวยๆส่งน้ำอร่อยอร่อย แซ่บๆ แก้วจักบาทละ
ค่ะมีสหาสามสิบ
แก้ว โอ้เศร้าห้าสามสิบนะครับ เอาเอามาสุดท้ายสุดท้าย เศร้าห้าสามสิบ ขายดีแล้วล่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืมขอบคุณครับขอบคุณครับน้ำน้ำ อืมเอา กระดาษทิชชู่ครับสิบห้าบาท ปลานิลเก้าสิบ ปลาทับทิมร้อยสิบ ปลาดุกแปดสิบ ปลาอย่างเดียว ดอกแค่สิบบาท ปลาสด คั่วให้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ปลาปลาตองกาย เกือบแม่นบ่เห็นได้นี่ ปลาอยู่ไงนี่เกือบแม่นมาบ่สุดซอยห้า ตัวเท่าไรครับปลาตองกาย
ร้อยห้าสิบค่ะ
กับบ่แพงนี่ตัวแบบไง ร้อยห้าสิบแล้วครับปลาตองกาย ปลาตองกายอยู่ตลาดพรเพชร อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับเป็นตลาดที่ใหญ่ครับผมมาซอยหาบักยาวเลยพุ่น นะครับมาสุดซอยทางพี่ละ เอาแม่ค้านี่ขายปลานิ่นนะครับแต่ว่าที่มีปลาตองกาย นี่ปลาตองกายตัวบักใหญ่นะครับถูกๆนะครับร้อยกว่าบาท ขายดีนะครับ แม่ค้าครับ <laughs> ขายดีเลยครับ ทุกวันเนาะ
จ้า
ไม่เคยขาดเลยได้ตามป้ายได้ครับราคา เบอร์โทรให้ผมมีบ่ครับหรือจังไง
มีจ้าจะพอได้ปิด
โอ้บ่ได้ติดเนาะครับจะบอกว่าผมลงให้ บอกว่าผมลงใต้คลิปให้ เอาก็ได้ครับ ซื้อร้านแม่หยังครับ
แกก็ย่อมจ้า
แม่พยอม
จ้า
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งศูนย์สอง
ห้าหนึ่งศูนย์สอง อยากกินปลานิ่น ปลานิ่นปลาทับทิม หรือพวกปลาแม่น้ำโขงให้โทรมาเบอร์นี้เด้อ แม่พยอมนะครับเอาตลาดพรเพชร อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร อยู่ซอยหานะครับ ถ้าเขาทั้งพี่ก็อยู่หัวมุมมุม ถ้ามาจะพุ่นก็เกือบสุดไปเลยเนาะซอยหาขอบคุณหลายครับแม่พยอม ขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวผมลงใต้คลิปให้เด้อ ครับครับปลาครับปลา ปลาทูอยู่ทะเลโอ้ตัวงาม ปลามาเข่ง ห้าสิบบาทหกสิบบาท งามเนาะเอาจักเข่งหรอคุณแม่ ได้จักเข่งหรอ ได้เข่งเดียว มันงามด้วยป่าแล้ว สดใส ขาวๆนะครับแสดงว่าสดๆใหม่ๆอยู่เลย เอานะครับขายดีเด้อติดป้ายสี่สิบบาท ของแม่ค้าน้องเพิ่นครับ น้องเพิ่นสวยขายปลาทูขายดีเลยล่ะ
จ้า
ขายดีอยู่แล้วล่ะวะนี่ งามๆได้ปลาทู ไม่รับโอนจ้า สแกนเอาว่าบ่รับโอนเอา สมผักสวยๆป้าดอก
จ้า
สมผักอย่างเดียวเลยบ่
พักอย่างเดียว
โอ้อย่างเดียวเลย
จ้า
ถุงเท่าไหร่ล่ะครับนี่
เก้าบาทค่ะ
สมผักนี่นะ
อ่า
อืมถูกเจ้าสันนี่เนาะ
ทอดไก่ทอดยังมันก็เบิดแล้ว
โอ้มันเหมือนแล้ว
จ้าเดี๋ยวจะหม่ำกับปลาทู
มันคำ เหลือแต่หม่ำกับปลาทู
จ้า
มันคำแล้วเนาะ
แต่พอคำเขาก็ขายไปเรื่อยๆจ้าคำมาเขาก็ขายเขาค่ะ
โอ้มันข้นมาเร็วเด็ ข้นมาหลายเด้เนาะ
จ้าจ้า
อืมหลายมื้อนี่ตลาดหลาย อันนี้คือซอยหาผมยางมาบักยาวเลยซอยหา
ขายแต่ จ้า สำคัญนั่นแหละ
มีหาซอยแม่นบ่ อันซอยนั้นสิหกบ่มีบ่
ซอยอู้มีแต่ทะเลค่ะ
โอ้เป็นอาหารทะเล
อาหารทะเลจ้ะ
ซอยสี่ซอยสี่ของเขาแล้ว
จ้า
ซอยห้าเขาแล้วเหลือซอยสาม
ซอยสามข้างปุ่นแล้ว
แม่นหยังซอยสามพวกผักบ่
พักคือกันมีวัตถุยาง
ซอยหนึ่ง
ซอยหนึ่งซอยหนึ่งตัวติดออฟฟิศ
ฮะ อาหารพวกพื้นบ้าน
จ้า
ให้มาหาแม่ค้าเพิ่น
จ้าอาหารเล่าๆอยู่นี่มันเบิดแล้วจ้า
อาหารเล่าๆพื้นบ้าน แต่วันนี้หมดแล้วเหลือแต่สมผักเด้อ
จ้า
สมผัก กับทิพข้าวบักใหญ่นี่แหละ
เขาบอกใหญ่ติ๊ก
ยังยังอยู่ทิพข้าวเหนียว
จ้า
ปาดมาใหญ่แต่เนาะ มันเป็นหน่วยละพันห้าเพิ่นบ่นี่
เงินนี่บ่
อืม
จ้าพันหาพันหกพุ่นแหละ
พูดแล้วเนาะ พันห้าพันหกบักใหญ่เลยทิพข้าว หนึ่งสดสดพร้อมนี่
จ้า
อืม หนึ่งใส่แก๊สอย่างดี
จ้าหนึ่งแก๊ส
อืมสุกเร็ว
สุกเร็ว
สิบนาทีสุกแล้ว
เร็วกว่าทาน
สุกเร็วกว่าทาน
จ้า
หวดแบบนี้เดี๋ยวสุกเร็วเลยนี่
จ้า
หวดแบบนี้เนาะสุกเร็วเนาะนี่เนาะ
จ้า
อันนี้ซี่หู้ไปเพื่อให้มันหยัง
ให้มันขึ้นไว้
ซี่หู้กลาง
จ้า
โอ้เป็นเทคนิคเนาะ
ค่ะ
ความลับของแม่ค้าเด้อหนึ่งเข่า ตรงซี่หู้กลาง
จ้า
เพื่อให้มันขึ้นเร็ว
มันขึ้นเร็ว
<laughs> ขอบคุณหลายๆได้แม่ค้าเด้อ
จ้า
ซอยหาสุดแล้วครับ
จ้า
สุดแล้วซอยห้านะครับ
ไปซอยทะเลบัดนี้
อืมวุ่นเป็นซอยทะเลบ่
จ้าซอยทะเล
อันนี้ซอยห้า เอาขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ เอาตลาดพรเพชรอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ตลาดใหญ่ตลาดเง่าครับ อันนี้คือซอยหาขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับสวัสดีครับ